ในที่สุดก็ถูกเปิดเผย Rafale เครื่องบินรบอเนกประสงค์จากฝรั่งเศสที่ทั่วโลกต่างจับตามอง ความสามารถที่ถูกเปรียบว่าเป็นเพชรเม็ดงามของกองทัพอากาศฝรั่งเศสและชาติพันธมิตร นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือแพลตฟอร์มการโจมตีทางอากาศที่มีทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Dassault Aviation เพื่อเป็นตัวแทนของยุคใหม่แห่งการครองน่านฟ้า Rafale เป็นเครื่องบินรบแบบ multirole ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบในเที่ยวบินเดียว ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอากาศการโจมตีภาคพื้นการลาดตระเวนการป้องกันตัวเอง หรือแม้กระทั่งการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ Rafale สามารถทำได้ทั้งหมดนี่คือเหตุผลที่กองทัพอากาศของหลายประเทศต่างสนใจเครื่องบินรบลำนี้ Rafale ถูกออกแบบให้มี 2 รุ่นหลักคือ Rafale C รุ่นที่นั่งเดียวสำหรับกองทัพอากาศ และ Rafale B รุ่น 2 ที่นั่ง รวมถึงรุ่น Rafale M ที่ออกแบบสำหรับการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินชาลส์เดอกอลของฝรั่งเศส Rafale จึงเป็นหนึ่งในไม่กี่เครื่องบินในโลกที่สามารถปฏิบัติการทั้งจากฐานภาคพื้นดินและเรือบรรทุกเครื่องบิน ขุมพลังของ Rafale มาจากเครื่องยนต์คู่ Snecma M88 2 ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 75 กิโลนิวตันต่อเครื่องยนต์ทำให้ Rafale สามารถทำความเร็วได้ถึงแมค 1.8 หรือเกือบ 2 เท่าของความเร็วเสียงระยะปฏิบัติการโดยไม่ต้องเติมน้ำมันกลางอากาศอยู่ที่ประมาณ 3,700 กิโลเมตร และสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอก หรือเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Rafale คือระบบเรดาร์ RBE 2 AESA ซึ่งเป็นเรดาร์แบบ Active Electronically Sky Array ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทั้งในระยะไกลและในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง ระบบเรดาร์นี้ยังสามารถใช้ในการนำอาวุธและตรวจจับภัยคุกคามจากทุกทิศทางได้แบบเรียลไทม์ Rafale ยังมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ SPECTRA ที่เป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถหลบเลี่ยงระบบเรดาร์ของข้าศึก หรือทำการรบกวนสัญญาณเพื่อป้องกันการถูกตรวจจับ ระบบ SPECTRA นี้ยังรวมถึงระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธ การยิง flare และ chaff รวมถึงระบบรบกวนคลื่นความถี่สูงที่ใช้ปกป้องตัวเครื่อง ในด้านอาวุธ Rafale สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลเช่นเมตอ MICA และ SCALPEG รวมถึงอาวุธระยะใกล้อย่าง Magic II และระเบิดนำวิถีแบบ AASM นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ ASMPA ได้ในภารกิจพิเศษอีกด้วย Rafale สามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศได้ถึง 10 ลูก หรือระเบิดนำวิถีจำนวนมาก ขึ้นอยู่กับรูปแบบของภารกิจระบบควบคุมการยิงและ HUD ของ Rafale ยังออกแบบให้มีความแม่นยำสูงโดยนักบินสามารถควบคุมอาวุธทั้งหมดได้จากหน้าจอสัมผัสและระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ระบบควบคุมการบินของ Rafale เป็นแบบ Fly by Wire ซึ่งให้ความแม่นยำในการควบคุมและการเคลื่อนที่อย่างอิสระในทุกมุม อากาศยานสามารถบินในมุมลาดชันสูงโดยไม่สูญเสียความมั่นคง นักบินสามารถบินในสภาพแวดล้อมที่อันตรายและทำภารกิจอย่างมั่นใจ ฝรั่งเศสได้ใช้ Rafale ในหลายภารกิจสำคัญทั่วโลก เช่นปฏิบัติการในลิเบีย ซีเรีย อัฟกานิสถาน และมาลี โดยทุกภารกิจ Rafale แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำ ความทนทาน และความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบที่มีความซับซ้อนสูง นอกจากฝรั่งเศสแล้ว Rafale ยังได้รับความสนใจจากหลายประเทศ เช่น อียิปต์ อินเดีย กาตาร์ กรีซ และโครเอเชีย ซึ่งแต่ละประเทศต่างเลือก Rafale เพราะความคุ้มค่าความสามารถและเทคโนโลยีที่ฝังอยู่ในตัวเครื่อง การเลือก Rafale แสดงให้เห็นว่าประเทศเหล่านี้ต้องการเครื่องบินรบที่สามารถใช้ได้จริงในทุกสภาพการรบ อินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่เลือก Rafale มาประจำการในกองทัพอากาศของตนโดยมีการสั่งซื้อจำนวน 36 ลำพร้อมระบบเรดาร์และอาวุธเต็มรูปแบบ การส่งมอบ Rafale ให้กับอินเดียได้สร้างกระแสข่าวในระดับนานาชาติ เนื่องจากมันเป็นการเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในภูมิภาคเอเชียใต้ แม้ว่า Rafale จะมีราคาที่สูงกว่าเครื่องบินรบบางรุ่น แต่คุณภาพเทคโนโลยีและประสบการณ์ในสนามรบจริงที่ Rafale มีทำให้หลายประเทศมองว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับงบประมาณด้านความมั่นคงของชาติ Rafale ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การผลิตภายในประเทศฝรั่งเศสอย่างแท้จริง โดยทุกส่วนของเครื่องบินผลิตขึ้นภายในฝรั่งเศสตั้งแต่เครื่องยนต์เรดาร์จนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ ต่างกับเครื่องบินบางรุ่นที่ต้องพึ่งพาชิ้นส่วนจากหลายประเทศ ในโลกยุคใหม่ที่สงครามไม่จำกัดแค่การสู้รบบนท้องฟ้า แต่รวมถึงการทำสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์ การลาดตระเวนความเร็วและความแม่นยำ Rafale คือคำตอบของกองทัพที่ต้องการความได้เปรียบในทุกมิติ ด้วยภาพลักษณ์ที่เฉียบคมประสิทธิภาพที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ฝังลึกในทุกสายเคเบิล Rafale ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่มันคือนิยามของอำนาจที่บินได้ ความสง่างามบนความอันตรายและอนาคตของสนามรบที่ฝรั่งเศสได้มอบให้โลกใบนี้ Rafale ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเพียงเครื่องบินรบอีกลำหนึ่ง แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนเกม หากคุณคิดว่าเครื่องบินรบที่ดีที่สุดต้องมาจากอเมริกา อาจถึงเวลาที่คุณต้องมองใหม่เพราะ Rafale จากฝรั่งเศสกำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้ว ว่าความเหนือชั้นไม่จำเป็นต้องมีดาวบนปีกเสมอไป